สวัสดีครับ ผมกิตติเมฆเฉินครับ เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Deco Green Energy จำกัด เราได้ผลิตรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในแบรนด์ Deco เดิมทีผมเป็นคนจีนได้เข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2536 ได้เข้ามาแล้วได้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งทอก่อตั้งบริษัทเมโทรวิงกาเมนจำกัด ได้ทำธุรกิจของสิ่งทอนั้นผมได้พัฒนาบริษัทจนกระทั่งเรามีโรงงานทอผ้าของเราเอง เรามีโรงสกรีนผ้าแล้วก็มีหน้าร้านขายส่งต่างบริเวณประตูน้ำสินค้าของเราได้ส่งออกไปทางแอฟริกาทาง เอเชียของบ้านเราเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ได้ส่งไปทั่วประเทศตามจังหวัดต่างๆครับต่อมาผมได้ขยายธุรกิจไปยังเชิงอสังหาริมทรัพย์นะฮะได้มีการทำหอพัก ที่เชียงใหม่หลังมช.แล้วก็ได้ทำรีสอร์ทที่แม่ริมที่เชียงใหม่ หลังจากที่ผมทำธุรกิจ ของสิ่งทอแล้วก็ของอสังหาริมทรัพย์นั้นได้เข้าที่เข้าทางแล้ว มันเป็นโอกาสที่ผม คิดว่าจะขยายธุรกิจ ก็เป็นโอกาสที่ผมเข้ามาศึกษาเรื่องของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในสมัยที่ผมคิดจะทำนั้นคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศนะฮะ PM 2.5 แล้วก็เรื่องของกระแสของโลกไฟฟ้าทั่วโลกที่หันมาสนใจนะครับ ผมก็มีทำการวิจัยนะครับว่าเราจะมาทำรถไฟฟ้าเราจะ ดีไหม ก็ได้ร่วมกับทางไต้หวันที่เป็นหุ้นส่วนซึ่งทางไต้หวันได้ทำธุรกิจของรถไฟฟ้าที่ไต้หวันตั้งแต่ปี 2000 มีประสบการณ์แล้วก็มีเทคโนโลยี เราก็ร่วมกันมาศึกษาตั้งแต่ปี 2016 ก็แต่พอหลังจากเราศึกษาแล้วถึงจะรู้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยยังไม่มีใคร ได้ทำธุรกิจผลิตมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในไทยเราได้เลยมองว่า น่าจะเป็นโอกาสเพราะว่าประเทศไทยเราบ้านเราเนี่ยใช้มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเยอะนะฮะจากตัวเลขของกรมการขนส่งทางบกเนี่ยเราทราบว่าปีหนึ่งจะมีรถมอเตอร์ไซค์เกิดใหม่ป้ายแดงเนี่ยที่1,800,000 คัน แต่รถไฟฟ้าในสมัยนั้นปีหนึ่งจดทะเบียนยังไม่ถึง100 คัน เราก็เลยตัดสินใจศึกษาแล้วก็ทางการก่อตั้งบริษัท Deco Green Energy จำกัดในปี 2018 แล้วก็รถครั้งแรกของบริษัทเราเนี่ยได้ออกมาสู่ตลาดในปี 2019 ครับ แนวคิดของ เราได้ประกอบธุรกิจของรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยเราได้มองว่า ในประเทศไทยของเรามาถึงรุ่นปัจจุบันมีมอเตอร์ไซค์ใช้ในเกือบ100 ปี แต่เรามองว่ายังไม่มีแบรนด์มอเตอร์ไซค์เป็นของคนไทยเราเองเลยนะเราก็เลยตั้งใจว่าเราจะทำแบรนด์มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco เนี่ยเป็นแบรนด์ของประเทศไทยเราเป็นแบรนด์แรกนะครับ เราก็ได้มีการ พัฒนาตัวมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเป็นสิ่งใหม่สำหรับของคนไทยนะฮะปัจจุบันทางบริษัท Deco เรานอกจากมีโรงงานผลิตแล้วเนี่ยเรายังมีศูนย์บริการศูนย์จำหน่ายทั่วประเทศอยู่ที่120กว่าสาขานะครับทำให้พี่น้องชาวไทยที่ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยจะได้แบบใกล้บ้านได้รับการ service ได้อย่าง สะดวกสบายนะครับ ทางบริษัทกำลังจะขยายสาขาไปเรื่อยๆ ให้ cover ทั้งประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นทุกจังหวัดแล้วก็อำเภอหลักๆนะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco ผลิตในไทยจดทะเบียนได้รับประกันสูงสุด 5 ปี ขอบคุณที่ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco ของเรา การที่ท่านเปิดใจใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเราเป็นกำลังใจให้กับเราอย่างมากครับ ขอให้ทุกท่านมั่นใจใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Deco ครับ ขอบคุณครับ